ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีร้องไห้น้ำตาไหล พระอานนท์เห็นก็ได้ถามว่า ท่านยังมีความห่วงอาลัยอยู่หรือ ท่านเศรษฐีตอบว่า หาไม่ได้ หากแต่ว่า ตัวเองได้ใกล้ชิดพระศาสดา และหมู่ภิกษุอันทำให้เจริญใจมานานแล้ว ก็ไม่เคยได้ฟังคำสอนเช่นนี้ พระอานนท์กล่าวว่า คำสอนเช่นนี้ คฤหัสถ์ไม่อาจจะเข้าใจได้ แต่สอนให้บรรพชิตเข้าใจได้ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกล่าวขอร้องว่า ควรได้สอนธรรมเช่นนี้ ให้คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวได้เข้าใจบ้าง หาไม่แล้ว คนที่เกิดมามีกิเลสเบาบาง ก็จะเสื่อมคลายไปจากธรรม จะเป็นคนไม่รู้ธรรม เพราะเหตุที่ไม่ได้ฟัง วันนั้น